สถาบันวิจัยเพื่อตลาดทุน ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้จัดโครงการประกวดงานวิจัยดีเด่นด้านตลาดทุนมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นิสิตนักศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก รวมถึงคณาจารย์ในภาคการศึกษา ที่มีความสนใจงานวิจัยด้านตลาดทุน ได้มีพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางวิชาการที่ทันสมัย ร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิในภาคธุรกิจ ซึ่งเราเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการสร้างเครือข่าย ที่ประสานและเชื่อมโยงภาคการศึกษาเข้ากับภาคธุรกิจในประเทศไทย ผมเชื่อมั่นว่างานวิจัยด้านตลาดทุน จะเป็นฐานความรู้ที่สำคัญในการยกระดับตลาดทุน จากเดิมที่เคยอาจจะเป็นทางเลือกในการออมและการระดมทุน ให้เป็นกลไกหลักในการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และรวมถึงการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศไทย สำหรับงานวิจัยที่ได้รับรางวัลในปีนี้ มีความน่าสนใจและมีความพิเศษเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะเป็นการใช้ข้อมูลขนาดใหญ่ มาประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีและองค์ความรู้ในรูปแบบใหม่ๆ เพื่อตอบโจทย์ของตลาดทุนในปัจจุบันที่มีข้อมูลมากมาย มีความซับซ้อนนะครับ มีความคลุมเครือ มีความที่ไม่แน่นอนต่างๆนะครับ ดังนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจและปรับวิธีการทำงาน การดำเนินชีวิต การดำเนินธุรกิจ ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ท้ายที่สุดนี้ ขอขอบคุณคณาจารย์และนักวิจัยทุกท่าน ที่ให้ความสนใจในกิจกรรมทางวิชาการของตลาดหลักทรัพย์ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้ข้อคิดได้ความรู้ที่เป็นประโยชน์กับการทำงานของท่านต่อไป
ครับสำหรับงานวิจัยเรื่อง Target Price Accuracy and Equity Valuation Models นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานวิจัยที่รวบรวมคำแนะนำในการซื้อขายหุ้นในอดีตของนักวิเคราะห์นะครับว่ามีความแม่นยำเพียงใดนะครับ อันนี้ก็เป็นงานวิจัยที่น่าสนใจมาก เพราะเราอยากจะรู้นะครับว่าการที่นักวิเคราะห์เนี่ยให้ข้อมูลคำแนะนำต่างๆเนี่ยมันมีผลที่เป็นจริงมากน้อยขนาดไหนนะครับ ขอถามผู้วิจัยนะครับว่าจากการศึกษาเนี่ยได้พบว่าความแม่นยำของนักวิเคราะห์นะครับไม่ว่าเป็นคำสั่งให้ซื้อให้ขายหรือโมเดลที่เขาใช้ในการวิเคราะห์นะครับมีความสัมพันธ์กับความแม่นยำของการให้คำแนะนำเหล่านี้อย่างไรครับ
ได้เลยค่ะ วันนี้พวงแก้วแสงตระกูลเจริญ นักศึกษาปริญญาโทจากนิด้า โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษารองศาสตราจารย์ ดรสรศาสตร์สุขเจริญศิลป์จะมาพูดถึงงานวิจัยที่ได้ไปศึกษามานะคะ หัวข้อก็คือ Target Price Accuracy and Equity Valuation Models นักลงทุนในตลาดหุ้นส่วนใหญ่ก็น่าจะคุ้นเคยกับข้อมูล Target Price เป็นอย่างดี Target Price เปรียบเสมือนเป็นเครื่องมือที่ช่วยพยากรณ์ว่า นักลงทุนจะได้ผลตอบแทนตามที่คาดหวังไว้หรือไม่ ดังนั้นความแม่นยำของ Target Price จึงมีความสำคัญต่อนักลงทุน ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราสนใจและก็อยากจะศึกษางานวิจัยชิ้นนี้ วัตถุประสงค์ในการทำงานวิจัยของเราก็คือ เราต้องการที่จะวัด quality แล้วก็ price performance ของบทวิเคราะห์ แล้วก็ศึกษาถึง valuation models ที่นักวิเคราะห์บ้านเรานิยมเลือกใช้กัน ว่าให้ความแม่นยำที่สุดในแต่ละหมวดธุรกิจหรือไม่ ขั้นตอนในการทำงานวิจัยของเราก็แบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนนะคะ ขั้นแรกก็คือเราจะต้องไปดาวน์โหลดบทวิเคราะห์จากหลากหลาย brokers เพื่อให้ครอบคลุมบริษัทที่อยู่ใน SET 50 Index ขั้นตอนนี้ถือว่ามีความท้าทายพอสมควร เพราะว่าบ้านเรานี้ไม่มีองค์กรเหมือนต่างประเทศที่มี consolidated database ให้เราดึงข้อมูลมาได้โดยตรง ต่อมาขั้นที่ 2 ก็คือการทำ content analysis ซึ่งการทำ content analysis นี้เพื่อที่จะดึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องออกมาจากบทวิเคราะห์ วิธีการนี้ถือว่าค่อนข้างแปลกใหม่และแตกต่างสำหรับงานวิจัยทางด้านการเงิน เพราะ content analysis ไม่ใช่ conventional method ที่ใช้กันโดยทั่วไปในงานวิจัยสาขาทางด้านการเงิน และขั้นตอนการทำ content analysis นี้ ก็ยังเป็นขั้นตอนที่เสียเวลาพอสมควร แต่ประโยชน์ของมันก็คือ วิธีนี้ทำให้เราสามารถตีความจากบทวิเคราะห์ แล้วก็ดึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องออกมาในการทำงานวิจัยของเรา ต่อมามาดูขั้นตอนที่ 3 กันนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือเราจะมาวัด quality แล้วก็ price performance ของบทวิเคราะห์ 3 ค่าที่เราจะวัดในขั้นนี้ก็คือ accuracy rate, forecast error แล้วก็ investment return ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการทำ regression analysis ในขั้นนี้เราจะนำผล descriptive ที่ได้มาจากขั้นที่ 3 มาวิเคราะห์ต่อ ในส่วนของ sample data ของเรา เราก็สามารถดาวน์โหลดบทวิเคราะห์มาได้ทั้งหมด 3,326 บทวิเคราะห์ ได้มาจาก 14 โบรกเกอร์ แล้วก็สามารถครอบคลุมได้ประมาณ 84%ของบริษัทที่อยู่ใน SET 50 Index และบทวิเคราะห์เหล่านี้ก็ publish ตั้งแต่มกราคม 2017 จนถึงธันวา 2018 ผลที่เราได้ก็คือ ถ้าดูภาพรวมของปี 2017 จนถึงปี 2018 เราพบว่าบทวิเคราะห์บ้านเรามี accuracy rate อยู่ที่ประมาณ 38%มี mean forecast error อยู่ที่ประมาณ 7.5%และมี investment return อยู่ที่ประมาณ 25%และถ้าเราดูผลในมิติของคำแนะนำ buy sell hold เราพบว่าบทวิเคราะห์ที่แนะนำให้ขายมีความแม่นยำที่ดีกว่า และมีความผิดพลาดในการ forecast ที่น้อยกว่า บทวิเคราะห์ที่แนะนำให้ซื้อหรือว่าถือ ต่อมาในส่วนของมิติ valuation model เราพบว่า CF models ช่วยเพิ่มทั้งความแม่นยำและ return on investment อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ นอกจากนี้การใช้ทั้ง accrual และก็ CF พร้อมกันในการทำ valuation จะให้ค่า forecast error ที่ต่ำที่สุด ซึ่งผลตรงนี้ก็สอดคล้องกับงานวิจัยจากต่างประเทศ ในส่วนของ popular model ซึ่งก็คือ model ที่นักวิเคราะห์บ้านเรานิยมใช้กัน กับ the most accurate model ซึ่งก็คือ model ที่ให้ความแม่นยำมากที่สุด เราพบว่ามีอยู่ 8 หมวดธุรกิจที่มี mismatch models นั่นก็คือ 8 หมวดธุรกิจนี้สามารถที่จะ improve accuracy rate ได้ โดยการเปลี่ยนมาใช้ alternative models ที่มีความเหมาะสมและก็แม่นยำมากกว่า implication อันหนึ่งที่เราได้จากงานวิจัยชิ้นนี้ก็คือ ถ้าเดิมทีนั้นเราใช้แต่ accrual ในการทำ valuation และถ้าเราต้องการที่จะ improve performance เราก็สามารถทำได้โดยการหันมาใช้ทั้ง accrual แล้วก็ CF พร้อมกันในการทำ stock valuation เพื่อที่จะเพิ่มทั้งความแม่นยำแล้วก็ลด forecast error ลง ถ้าเดิมทีเราใช้แต่ CF model อยู่แล้ว ซึ่งก็ให้ค่า accuracy rate ที่สูง และถ้าเราต้องการเพียงแค่ลด forecast error ลง เราก็อาจหันมาใช้ทั้ง accrual แล้วก็ CF แทนเวลาวิเคราะห์หุ้นได้ อันนี้ก็คือผลงานทั้งหมดที่เราต้องการจะนำเสนอในวันนี้ค่ะ